เขาเริ่มมีความคิดอยากจะติดต่อมาหาคุณบ้างหรือไม่ เราลองมาเช็คความรู้สึกของเขากันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะ อยู่ในช่วงที่นิ่งเงียบต่อกัน มาดูซิว่าในใจของเขาตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกที่อยากจะติดต่อมาบ้างไหมนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของคนที่จะเดินหน้าก็ห่วงหลัง เพราะฉะนั้นน่ะเห็นเขานิ่งๆอย่างเงี้ย เขามีการเข้ามาติดตามดูชีวิตคุณนะ เข้ามาสืบ เข้ามาส่อง อยากรู้ความเป็นไปของคุณ และก็ในใจของเขาอ่ะ พูดตรงๆเลยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะไปจากคุณได้จริงๆหรอก ถ้าเขาจะไปอ่ะ energy ของไพ่นะคะ คุณเห็นไหมคะว่าจะเดินไปข้างนี้ แต่หน้าเขายังหันกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าเขายังนึกถึงคุณอยู่ ยังสนใจความเป็นไป และก็จริงๆก็ยังอยากที่จะกลับมาพูดคุย แต่ด้วยความที่เขามีความดื้อ มีความอีโก้ มีความชอบเอาชนะ การที่เขาจะต้องทักเข้ามาก่อนเนี่ย มันก็ดูจะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาเสียฟอร์ม เขาเสียหน้าเหมือนกันนะ เขาเริ่มอยากกลับมาหรือยัง เขากำลังพิจารณานะคะ เพราะว่าคนคนนี้ด้วยนิสัยของเขาอ่ะจะออกแนวเหมือนเด็กนะคะ จะออกแนวแบบเหมือนคนที่แบบทำอะไรอ่ะนึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก เขากำลังพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียอยู่นะคะ การสอดส่องของเขาอ่ะนอกจากจะอยากรู้แล้วว่าคุณเป็นยังไง สบายดีไหม หรือทุกข์สุขยังไง หรือว่าคุณมีใครไปแล้วหรือยัง การสอดส่องของเขาก็ยังเป็นการส่องนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เป็นการชั่งใจอ่ะดูในเรื่องข้อดีข้อเสีย เขายังเห็นโอกาสนะคะ ในการที่เรากับเขาจะได้กลับมาพูดคุยกัน หรืออีกสิ่งหนึ่งที่เห็นจากไพ่เด็กเหรียญกับไพ่แปดไม้เท้าอ่ะ หมอว่าเขายังเห็นในเรื่องของการกลับมาคบกันเนี่ย อาจจะนำพาชีวิตเขาและคุณน่ะเหมือนส่งเสริมต่อยอดกัน อย่างเช่น คบกันแล้วพากันเจริญก้าวหน้า คบกันแล้วพากันทำธุรกิจนะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะมองไปที่เรื่องคุณสมบัติ ข้อดีข้อเสียผลประโยชน์นะคะ เหตุและผลมากกว่าในเรื่องของความรู้สึกและจิตใจ ถ้าเขาจะคบใครอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เอาในเรื่องของความรักเป็นที่ตั้ง นะคะ อย่างที่บอกแหละว่าเขามีความดื้อ มีความทิฐิอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วเขาก็คิดว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้การตัดสินใจหรือการควบคุมของเขานะคะ แล้วเขาก็มองว่าเขาเป็นคนที่มีดีด้วยนะคะ ไม่ค่อยจะง้อใคร ง้อใครยาก แล้วก็เปลี่ยนความคิดเขายาก ดูซิ คิดจะติดต่อกลับมาไหม โอ้ จริงๆ หมอจะไม่ค่อยชอบพลังงานเด็กถือดาบกับ 5 ดาบ แล้วก็ 1 ดาบ พวกเนี้ยมาอยู่รวมกัน เพราะมีความอีโก้ มีความชอบเอาชนะนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ออกแนวแบบว่าถ้าคิดว่าตัวเองถูกแล้วอะจะไม่ค่อยแคร์นะคะ แล้วก็ง้อยากด้วย ทั้งที่ความจริงอะอยากจะง้อแต่ก็มีความทิฐิ ประกอบกับคนทั่วไปอะออกแนวแบบจะเข้าหาเขา ชื่นชมเขา ชื่นชอบเขา มันก็เลยทำให้เขาอะเหมือนคิดว่าตัวเองมีดีอะนะคะ คิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต้องเข้าหาใครก่อนหรือง้อใครก่อน มีแต่คนเข้าหาเขาอะแล้วยังไง มีแต่คนเข้าหาเขานะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือก ไม่ถูกใจใครง่ายๆนะคะ แล้วก็ไพ่ The Star เป็นไพ่ที่มีความรู้สึกว่าตัวเขานะคะ ยังรู้สึกว่าการที่เขาโสดอะพูดตรงๆนะคะ การที่เขาโสดอะมันก็เหมือน The Star ท่านหนึ่งอะมันทำให้เขามีเสน่ห์ คุณจะเข้าใจได้ทันทีเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแฟนอะมันจะทำให้ความฮอตความมีเสน่ห์ของคุณน่ะมันตกลงไป ดังนั้นในความคิดของเขานะคะ เขารู้สึกว่าการเป็นโสดมันสบายนะคะ ไพ่นักบวชกับไพ่ The Star มันไม่ต้องมีใครมากำหนดกฎเกณฑ์อะไรให้เขาอึดอัด เขาสามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างสบายๆ ตามที่เขาต้องการ จะคุยก็ได้ จะไม่คุยก็ได้ จะพาไปเที่ยวก็ได้ หรือไม่อยากไปอยากอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ หรือบางคนอยากโฟกัสเรื่องงานเรื่องเดียว การเป็นโสดมันมีความสุขอะนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนช่างเลือกด้วยนะ ถูกใจคนยาก ไม่ใช่ใครก็ได้ แล้วก็ไม่ชอบให้แบบมีความรักแล้วเข้ามากำหนดควบคุมอิสระของเขาจนเกินไปนะคะ แล้วยังไง ดูแล้วแบบมางอยากเหมือนกันนะคะ ตัดสินใจอยู่ ชั่งใจอยู่ มีการตัดสินใจอยู่ แล้วก็ที่ตัดสินใจช้าไม่ใช่อะไรหรอก เขามีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งอะว่าคุณอะยังไม่ไปไหนหรอก เขาทักกลับมาเมื่อไหร่ คุณก็น่าจะให้โอกาสแล้วก็ยินดี เปิดใจให้เขาอีกครั้ง ออกแนวมั่นอกมั่นใจอะนะคะ จริงๆเห็นเงียบๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงนะก็คิดถึง ก็อยากคุยแต่ก็เลือกที่จะเก็บไว้นะคะมีข้อความมากมายแหละที่อยู่ในใจของเขา นะคะ โอเคสี่ดาบอย่างน้อยหมอก็สบายใจอย่างหนึ่งสี่ดาบเป็นไพ่ที่แบบ เหมือน ถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องพักจากปัญหานะคะไปพักฟื้นแต่มันไม่ใช่พลังงานของการจบหรือการตัดขาดมองว่าเขายังไม่ได้คิดที่จะตัดขาดกับคุณหรอกเพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะมีฟอร์มนะเก็บทรงนิดนึงอยากจะทักมาแต่ก็เลือกที่จะไม่ทักประกอบกับก็มีความมั่นอกมั่นใจว่าไม่เห็นจะต้องรีบร้อนเลยคุณไม่หายไปไหนหรอก ก็ส่องเราแหละส่องตลอดแล้วก็ยังรู้สึกเสียดายยังรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเรายังไม่ได้อยากที่จะ ตัดจบตัดขาดหรือเสียเราไปแล้วเขาอยากที่จะกลับมาคบกับเราไหมอยากกลับมาสานสัมพันธ์หรือไม่หมอขออย่างนี้ก่อนนะสานสัมพันธ์ไหม โอ้ยังมีความสุขกับการอยู่คนเดียวค่ะนะคะชอบการอยู่เงียบๆมีมุมของความเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง รักอิสระ รักสันโดษ แล้วก็ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่รีบร้อน ชอบความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปอดทนได้รอได้ นะคะ อยากกลับมาสานสัมพันธ์ไหม อยากกลับมาคุย อยากกลับมาคุย The Hermit กับ The Fool เนี่ย เขาจะมีทั้งความเหมือนและความแตกต่าง นะคะความเหมือนก็คือเขา รักอิสระนะคะรักอิสระแล้วก็เหมือนกับว่าจะไม่ชอบให้ใครมาควบคุมอะไรชีวิตของเขานะคะอยากทำอะไรก็ทำนะคะอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่คุยนะคะแล้วก็จะเป็นในอารมณ์ของคนที่แบบว่าเหมือนไม่ได้ชอบความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ใคร มากำหนดอะหรือมาผูกมัดเขาอะนะคะ ออกแนวแบบว่าเขาต้องทำตามสิ่งที่เขาต้องการอะเหมือนสายศิลปินอะนะคะแล้วก็นี่คือความเหมือนความต่างก็คือThe Hermit อะเขา จะต้องการเวลาในการศึกษาดูใจเรียนรู้ใครนะคะไม่รีบร้อนในการเปิดใจหรือพัฒนาความสัมพันธ์แต่ The Fool อะเปิดใจง่าย ถ้าถูกใจอะก็จัดเลยแต่ The Fool เขาก็เป็นสายแบบวัยรุ่นไงมาเร็วไปเร็วรักง่ายหน่ายเร็วขี้เบื่อนะคะแล้วก็เหมือนพอช่วงหนึ่งคลั่งรักแป๊บเดียวเขาก็อาจจะหยุดคลั่งรักได้แต่สิ่งที่คำถามของเราเขาคิดจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ไหมเขาอยากกลับมาติดต่อพูดคุยกับเราแต่เป็น energy แบบเพื่อนหรือแบบคนคุยยังไม่พร้อมที่จะกลับมาผูกมัดในฐานะแฟนแต่ถ้าดูกันไปยาวๆอ่ะก็แบบไม่รีบร้อนอ่ะก็มีโอกาสตอนนี้เขายังไม่มั่นใจนะขอดู The Moon สิ เขาเสียดายเราแต่เขายังไม่พร้อมเปิดใจแล้วเขาก็น่าที่จะมีตัวเลือกถ้าเกิดว่าเขาชัดเจนกับเราเดี๋ยวตัวเลือกของเขาอ่ะ ก็ จะต้องเสียไปอะนะคะ โดยรวมไพ่จะสื่อว่ายังรักอิสระ ยังไม่อยากถูกผูกมัด และก็ยังอยากที่จะมีสิทธิ์เลือก แล้วก็โฟกัสเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก แล้วก็คนคนนี้ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะอะ แต่โดยรวมแล้วไพ่ก็สื่อว่าคุณกับเขามันยังตัดกันไม่ขาด ท้ายที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อกลับมา โดยเฉพาะถ้าช่วงนี้คุณปล่อยวางไม่ได้ตามเขา แล้วก็กลับมาดูแลตัวเองอ่ะ ให้ดูดี ดูสวย ดูหล่อ ดูมีเสน่ห์ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน ทำชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดี เดี๋ยวเขาจะทักเข้ามาเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ